ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
เข้ามาเนี่ยเสริมแก่งโยชิสเปรย์ฟรีใส่
อุ้ย
เอกตากรชาเปอร์น็อกไปหนึ่งแล้วเป็นน็อกแรกของเกมนี้โดยโลสเตเจอาร์
ถอยไปแล้วครับ
เดินมาเก็บก่อนหนึ่งครับเวก้ากอดเป็นอีกหนึ่ง kill ของ เอ็ม เอส ซี เดินดีจริงๆเกมนี้แล้วเป็ดเด็ดไม่น่ารอดครับเหลือจอนที่เนียนด้านนอกครับผมตัวรั้วบานมาจอนนี่เสียงบีออนคิวยังไม่ได้ล้อเลยครับเหมือนจะ rotate อีกด้านหนึ่งระเบิดหยอดมาตรงนี้จอนยังนิ่งอยู่แล้วเห็นจอนเรียบร้อยเลยโยชิมินบุลลี่
เห็นแล้ว
หนึ่งครั้งครับผมแล้วสุดท้าย
อุ้ย
damage จะเป็นของใครบ๊อบลี่มาช่วยแล้วเป็น เจ เค อาร์ สเปย์ใส่มุเซน็อกดาวน์ลงไปไกเซอร์เหลือคนเดียวแล้วกำลังจะออกจากเกมในอันดับที่สิบหกเรียบร้อยครับผมและเดเซตเกมมิ่งเดินมายัดเพอร์มูสองคนน็อกไปแล้วเหลือจานโมเมนต์กับล็อกกี้จิมต้องหนีออกไปก่อนโดนเก็บไป
โอ้โห
double kill ของทางด้านแวนโอติก้าเลยครับผม
มีคนเดินสวนสโมกมาแต่ว่าโดน่าครับเห็นขาเรียบร้อยครับตัดน็อกยุทธยาบอยไป ล็อกตายเลยนะตรงนี้ถ้าขึ้นมาโดน damage จากทางด้านแอตเลติกฟองครับแล้วทูเกซี่ครับไปโดนน็อก โอ้โห
แต่ซิกแซกโดนน็อกไปจากโซเฟอร์เอสซีเบนตัดมีบอยซี่ออกจากเกมไปพอฟรีแล้วเป็นซิกแซกออกจากเกมโดยตองเคเพื่อนเก่าได้มาแล้วหนึ่ง
โอ้โห
kill ครับเมจิกอีสปอร์ตเวลคัมทูไมต้าเข้ามาชาร์จโกเด้นแคทสองคนที่เหลืออยู่ถึงเสร็จฝ่ายกันเสร็จต่อเนื่องแล้วสเปย์มาระยะนี้หายไปสี่สิบสวนกลับมา trade กันหนึ่งแล้วเวลคัมทูไมต้าไม่รอดครับผมจบในอันดับที่สองโดยโกเด้นแคท
โอ้โห โอ้โหแล้วนี่ เอ็ม ไอ ที เอช ครับได้เข้ามาในห้องน้ำของ Golden Cat แล้วแต่มันมีสโมกปิดอยู่แล้วโผล่ออกมาตีน้อยเรียบร้อยครับโดนจูริโอนะตัดออกจากเกมไปแล้วตองเคไปได้จูริโอน็อกไปอีกครับ
แล้วมุมนี้เปิดดักแม่เราเห็นสเปนคูณสามมุมนี้ไม่สวยอีมูมายิงมามีต้นกระบองเพชรรับอยู่ครับผมมาดูกันว่าจะเดินมาปิดได้เลยไหมดักแมนปั๊มเลือดขึ้นมาคอนโบยารีพออยู่ระเบิดย้อยย้อยวางด้านหลังซ้ำไปก่อนเพอร์บูจบอันดับที่หกดักแมนโดนดักแมนแล้วสวนกลับไปให้เจอใส่แอมอยู่มาตองเคอยู่ไกลชุบไม่ได้เลยครับหลังจากชาร์เปอร์ได้มาสิบหก
เฮ้ย เอา เฮ้ย โอ้โห
kill แล้วขวาเห็นเห็นไหมเห็นแล้วสเปรย์ฟรีฟรีขาดสองเมตรขาดสองเมตรและบูชิวนอนนิ่งแล้วไม่กล้าขึ้นไปเก็บเวก้าก็ตัดแวนโอติก้าแบบนี้แจนกูลอฟเอาอีกหนึ่งให้กับปูชิว
เอาเห็นแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย แล้วปาแฟดไปตรงนี้เดเทต้องปั๊มยากันขึ้นมาก่อนครับแล้วสโมกมันกำลังจะหมด มีแค่ก้อนหินก้อนเดียวที่บังอยู่แจงกุลอฟดันมา
ยิงยิงได้มาโยชิเก็บก่อนแล้วเป็น เอ็ม เอส ซี ธีรทรคว้าไก่ตัวแรกของวันนี้ สิบเจ็ด kill ทำลายสถิติใหม่ในฤดูกาลนี้เลยครับ
โอ้
ขึ้นมาก่อนพอแล้วอัมริเกมมิ่งรอรับโกลเด้นแคทแบบนี้จอดแน่นอนครับผมและเล่นคนเดียวไม่ดีเลยครับทูเกซี่ครับผมแยกไปสามคนแล้วแม็กโซนัสได้มาแล้วเป็นแม็กโซนัสเก็บแม็กอาเป็นซิกแซกครับผมเก็บแม็กโซนัสไป
ได้มานี่ไง ติดท้ายทอยเพื่อนพอดีครับผม
ก็ยังสามารถชุบขึ้นมาได้ครับ
อาร์มอรี่เกมมิ่งครับผมใช่ครับ เสียไปหนึ่งครับ แม็กโซนัสน็อกฟรีไปแต่ไม่มีปัญหาอะไรฮะตรงนี้ ที่น่าจะ เดี๋ยวได้นิดหน่อยก็น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของมัวครับผมแล้ว เจ เค อาร์ เข้ามาเติมตรงนี้ธนวัฒน์ยิงไป ยี่สิบหก ติ๊กแตกต้องถอยมาก่อนแล้ว เจ เค อาร์ ไปได้ติ๊กแตกครับผมแต่ว่าโบแท็กไปได้ธนวัฒน์เหมือนกัน
Armory Gaming ไม่มีอะไรจะเสียระเบิดยัดไปก่อนสองลูก
แล้ว
เราได้ทิกแซกมาสุดท้ายเจเยอร์ปิดธนวัฒน์เป็น
ได้ครับ
last shot ระยะไกลครับ
ใช่ครับผมโอ้กลายเป็นว่า timing ที่ไปน็อกแม็กโซนัสครับเสียกำลังพลไปหนึ่งแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่แล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยแม็กโซนัสน็อกครั้งที่สองครับผมจาก เจ เค อาร์ เอาแล้วครับผมกลายเป็นว่าโกลเด้นแคทมีปัญหาแล้วรอบนี้เรียบร้อยครับปิดอย่างไวครับผมอโลฮาไปได้จัสวิกีและสกีไปได้ฟาราเซอร์เหมือนกันข้างด้านหนึ่งครับ
เจเคอาร์
แล้วระเบิดระเบิดเรียบร้อยครับผมเต็มท้องเลยครับช็อตนี้อีกทางด้านหนึ่งดาคารี่ไปได้อโลฮาแล้วปิดโดยชิคเก้นอโลนครับ
ร้อยครับผม พยายามจะมาปิด เอ จี ดี เอ็ม จี เล่นในห้องน้ำเดินเคลียร์มาตีน้อยสะบัดมาเป็น ดี เอ็ม จี เก็บตีน้อยแล้วลากตีน้อยออกเกมไปด้วยสุดท้ายโพแชร์ครับผมไปปิดเอ
โอ้โห
จี ออกจากเกมในอันดับที่สิบหกครับ
แต่ Golden Cat ไม่คุ้มครับ โอ้โหได้มาสาม kill ก็จริงแต่หายไปสามในช่วงต้นเกมแบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับเบนริก้าหนีไปแต่ว่าเพชรเด็ดเข้ามาตรงนี้ตองเคไม่ได้ปั๊มเลือดแต่ว่าอ้าวโผล่หน้าต่างมาเรียบร้อยครับผมบอสชี้ฮะ
รอด เรียบร้อย
ดูยังไงครับผม just moment ครับ
โอ้โหตัวหนักมากแล้วโนด้าเห็นระเบิดย้อยย้อยสุดท้ายโนด้า
เรียบร้อยครับ ตรงนี้จอนเข้ามาโดน
ยัดแน่
damage เล็กน้อยครับผมอู้แล้วเต็มกราฟแบบนี้เอ้าเลียนคิวไปได้เคเทียมัดก่อนครับผมฉีกออกมาไกลเกินไปฮะแล้วจอนเข้ามากับเขาเนียนๆมาแต่ว่าเลเยกับจิกุโยครับผมเห็นก่อนฮะ
โดนล็อก แล้วออกขวามาเป็นเดตเปสวนมาคูณสองของ เอส ซี เบนเก็บไม้ทีไปอีกหนึ่งคน ส่วนเดเทเกมมิ่งยัดไกเตอร์แล้วเป็นโตเกียวออกไปก่อนในอันดับที่หก เอส ซี เบนครับผมกับจิโกโยช่วยกันส่งไปถึงจัดเลยครับสิบสามคนในเฟสที่เก้าชุบได้ด้วยครับแฟด
ใช่ครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามุมของ
เอา
เอ็ม ไอ ที เอช จะได้เปรียบเล็กน้อยหรือเปล่าครับผมจากตรงนี้ฮะ
โอ้เดนเอติดไฟสูงดินน็อกไปกับดักแมนเมื่อสักครู่นี้ปั๊มเลือดขึ้นมาได้ติดหน้าต่างมาบอดบาสเปใส่แวลติก้าแวลติก้าไหลมาปูชิวและปูเตได้คิวมาจูนิโอไปปิดบุรีรัมย์ออกจากเกมในอันดับที่สี่ก่อนที่ผมเดเทดเหลือสองคนที่ยืนอยู่กับนายชูแวนติก้าขึ้นมาแต่นูลินนูลินรอดไหมปล่อยนูลินไปแล้วแล้วเป็นศพของทางด้านเนตเอกครับผม
ครับผมต้องทิ้งฮะแล้วได้ไปหนึ่งครับวันนี้แปดครับผมแล้วตัวที่สองไม่ทันครับโอ้จะเปลี่ยนห้องพอดีครับหมูเตมาเทรดไปได้แล้วหมูเตเอายิงยิงกำแพงทิ้งเลยฮะหอนโบย่าไปได้เหมือนกันครับผมบูจิไปได้หมูเตฮะ
ไหลขึ้นมา เรียบร้อยเลยวิ่งแบบนี้ มา เอ็ม ไอ ที เอสกำลังจะ
แล้วตรงนี้เข้ามาชิด
คว้าแชมป์
เข้ามาชิดแล้วเข้ามาชิดแล้วปล่อยเขาไฟกันไปเอ็มไอเดสกำลังจะรอกินพุงปลาอยู่บอดบาสโดดออกมาก่อนแล้วยังไงนอนแบบนี้เรียบร้อยขาแตกเดเทจบอันดับที่สามไปครับผมหมูเตยังได้ไปต่อและเอ็มไอเดสยิงฟรียิงฟรีฮอนโบย่าได้สายจีไปก่อนครับเก้าคิวไปแล้วและเรียบร้อย
เรียบร้อยเอาแล้วครับ เอ็ม ไอ ที เอส ได้แชมป์ในเกมนี้ต้องชมเรา เอ จี มาตัดกับเมจิกลายนี้
เอ้า
เอ จี ลงไหมครับ เอ จี ไม่มีอะไรจะเสีย เอ จี ลงไหม เค ไมลงมา เอ็ม จี โดนติดหัวไป เก้าสิบครับผมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุรบีโดนยิงมาจังหวะนี้งานเข้าแล้วเลยครับเมจิกอีสปอร์ตเสียไปหนึ่งแน่นอนแบบนี้โอ้โห
มีโอกาสครับผมแล้วตรงนี้เข้ามาเจมเห็นแล้วธนวัฒน์สเปซตายไปก่อนแล้วเรียบร้อยธนวัฒน์ยิงใส่หน้าเจมเรียบร้อยครับผมปิดออกไปอย่างไวครับ
ตำแหน่งแล้วสปอร์ตมาโกลเด้นแคทเจอรับจากแอสเทลเราสวิตยิงเจ็บมากแล้วโซเฟอร์ไปกดตีน้อยน้องดาวแล้วเรียบร้อยแล้วสวิตมาปิดโพแฉกแล้วหายไปสองคนหรือเปล่าครับเพราะว่าตีน้อยเป็นน็อกครั้งแรกเท่านั้นครับผม ระเบิดหยอดมาติดรถไฟ damage ติดไปสามสิบเอ็ดแม็กโซนัทโดนขอมาด้านหลังตีน้อยยังไม่สามารถชุบได้แล้วแม็กโซนัทกำลังจะล่วงแล้วล่วงไม่ขาดแค่หนึ่งนัดระบบรีซ้ำติดน้องเอาไปก่อนครับผมแล้วเป็นเจเยอร์มาเก็บซิกแจ็คน็อกดาวน์ลงไปเหลือแค่แม็กโซนัทแล้วระเบิดเก็บโกลเด้นแคทออกจากเกมในอันดับที่สิบห้าครับ
อุ้ย เรียบร้อย ห่างออกไปอีกครับผมแล้วตรงนี้จูริโอเคาะมา
เฮ้ย
โอ้ reload ไปก่อนครับผมจะได้เคาะแน่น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 เนียนเนียนเลเยสเจ็ดสิบห้าครับผมขอมาต้องถอยไปก่อนโอ้โห
อุ้ย
นี่มันรับสามไม้เลยนะครับผมตรงนี้เอ็กซ์กอตที่มาที่มาและเรียบร้อยครับผมเจอโคนาซี่ฮะตัดไปแล้วเอ็กซ์กอตเข้ามา
โอ้โห
trade ไปได้เหมือนกันครับผมปิดโคนาซี่ไปเซอร์ครับผมสอง kill ครับแล้วเนเน่ได้ยินเสียงมายกล้อใกล้ๆแบบนี้เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งแล้วเก็บไปสองไหมสองเรียบร้อยครับผมเป็นเนเน่ฮะส่งบีเฟรนทีมเวิร์คครับผมจบอันดับที่สิบสี่ไปดันไปโดนตัดสองก่อนนะครับผมแล้วตรงนี้ฮะสวีกับเจ้าแมนไปตัดยุทธยาบอยครับผมแล้วโตเฟิร์สตามไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมจากเจ้าแมนครับเลซี่เบนเอาเข้ามาแจมเจเยอร์น็อกดาวน์ลงไปกูเสียไปได้เลยเยอะเหมือนกันครับผม
อุ้ย aggressive มากๆ
หายไปหนึ่งครับสามทีมลุยกันอยู่ครับผมแม้แต่ของเราหก kill ไปแล้วเจ้าแมนปิดโตเฟิร์สไปก่อนครับผม แล้วตรงนี้เวโนติก้าเห็นแล้วครับผมสามคนของโตเกียวฮะเดินเข้ามาปูชิวตัดเผ็ดเด็ดไปก่อนครับผมน็อกดาวน์ลงไปเปิดน็อกดาวน์แรกให้กับทีมแต่เวโนติก้าได้จอนมาเหมือนกันครับผมอีกหนึ่งน็อกดาวน์ฮะด้านหน้าเข้ามาเติมเรียบร้อยแล้วครับผมสามทหารเสือของเดเทรครับผมทิ้งนูรินไว้ด้านหลังเวโนติก้าเดินมาเห็นแล้วแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยเป็นแฟดครับผมปิดไปจากกูเราไปได้เป็นเด็ดคิวติวมาเหมือนกันนะแล้วเวโนติก้า
โอ้โห
confirm kill มาก่อนจังหวะนี้โตเกียวจบอันดับที่สิบสองโดยเดเทรดนั่นเองครับ สองเค ไม่รอครับไหลออกมาได้หนึ่ง ไหลต่อจะดูแต่ว่าเวโนติก้ามาเบรกไว้ก่อนฮะโนด้าไปได้จอห์นโมเมนต์ครับผมแต่ว่ามิลี่ครับไปคิวซิลได้เหมือนกันเจเยอร์ได้เนเน่ครับผมและแอมยูมาสเปย์มาช็อตนี้เก็บไปสองครับผมเลเยแล้วก็เอซีเบนนั่นเองด้านหลังครับผมเขาดึงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับผมสองคนนะจิโกโยกับเคเตียมัดไหลซ้ายออกไปสายยีไปได้เจเยอร์บอลเซนโดนฟูโซนไปแล้วตรงนี้ครับผมแอมยูมาสเปย์ไปเหมือนกันแต่ที่ฟ็อกโซนกันอยู่ซ้ายขวายังไงจิโกโยไปได้บอลเซนครับแล้วไหลมาไปโดนทางด้านของตองเคครับผมเข้ามาแจมจากทางด้านหลังฮะเรียบร้อยเลย และเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับแอนตาติกฟ็อกก็ตามไปในอันดับที่สิบเหลือเก้าทีมครับผม
ดูฮะโยชิมินบุรีเล่นอยู่ในบ้านนี้เรียบร้อยครับผมมันเปราะบางเกินไปครับสำหรับกำบังที่เลือกเล่นฮะ หายหนึ่งแน่นอนครับผมแต่ว่าอีกทางด้านหนึ่งเวก้ากอดไปได้กอดแมวครับผมแล้วตรงนี้โรซิเต็ดขาดนัดเดียวนัดเดียวและเรียบร้อยครับ
โอ้ยเฮ้ย โอ้โห
แล้วกำลังจะเดินต่อไปครับตรงนี้สำหรับโรซิเต็ดครับผมเอ็ดดี้กับกอดแมวจะยังไงฮะต้องตั้งรับทางด้านของ เอ็ม เอส ซี ก่อนนะครับผมแล้วระเบิดเป็นโมตอฟครับ
โอ้โห ตรงจุดครับแต่ดี้เดินถอยออกมาทัน ดูครับผมติดกล่อง
นี่จะมีส่วนไปเหมือนกันครับผม โอ้ย
เอา
คนละมุมครับผมแจนกูรอฟดักไปแล้วเรียบร้อยครับเวก้ากอตส่งตะคิดจบอันดับที่สามไปครับผมลูซิดีมแล้วได้เข้ามาเวก้ากอตโดดไปก่อนเลยเอ็ดดี้เอาเป็นแจนกูรอฟครับผม
เฮ้ย เอาคิวก่อน เอาคิวมา
โอ้แล้ว กอดแมวยังไงทันไหมไม่ทันครับเพราะว่าเลือกที่จะปั๊มยาตัวเองก่อนฮะ
เอ็ดดี้กำลัง on fire ด้วยครับแต่ว่า position ไม่สวยนักและเห็นไหม โผล่ขึ้นรถลงมาเรียบร้อย เอ็ม เอส ซี สองแชมป์ในวันนี้การันตีแชมป์ในซีซั่นนี้ครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วทีมในโซนตกชั้นเจอกัน
เฮ้ย
ดี เอ็ม จี หันมาก่อนสะบัดเข้ามาเรียบร้อยครับผมแมนยิงแมนครับ
โอ้โห
ดี เอ็ม จี เห็นแล้วเรียบไม่เห็น
ไม่เห็นครับเรียบร้อยเลยครับผมแบบนี้
สองคนนะครับที่
โอ้โห
ดี เอ็ม จียิงน้องนี่คือไม่เห็น ดี เอ็ม จี ทั้งคู่นะครับ
ยอดหญ้ามันบังตาครับช็อตนี้ฮะ เอาอีกแล้วหนึ่งจันบิกิไปโดนเจลิงแล้วสกีสวนมาเจลิงหายไปครับผมชิคเก้นอโลนไปได้สกอตเหมือนกันคิมสิวะยังไงครับและเรียบร้อยครับผมชาร์เปอร์จบแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับผมอีกหนึ่งแต้มหนีห่างออกไปจันโมเมนไปได้เวก้ากอสครับผมโอ้เต็มตี้เลยฮะตรงนี้โดนปิดไปก็จะเหลือสองคนแต่ว่านี่ครับ
เอามาอีกหนึ่ง เอาแล้ว โอ้ย
โยชิมินบุรีได้บอลเซไปก่อนเกเทมาได้ธนวัฒน์ไปจนได้เนเน่ไปส่วนโนด้าเอาแล้วครับผมแล้วปิดไปเหมือนกันฮะหายไปหนึ่งดีเอ็มจีไปโดนเลเยสครับจังหวะนี้โยชิเดินต่อเลยล็อกกี้จิมยังไงครับ
ระเบิด หายนะตรงนี้ จัดโมเมนต์ออกมากันล็อกกี้จีมสเปซใส่โรเทตเจอาร์เจ็บหนักมากจัดโมเมนต์ก็เจ็บแต่ออกมาตรงนี้จัดโมเมนต์ไม่น็อกแล้วเป็นโรเทตน็อกไปก่อนเหลือหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งต่อสองโดดเข้ามาปั๊มเลือดก่อนนะสามคนขึ้นมาเรียบร้อย เอ็ม เอส ซี ที่พี่บอมทายไว้
โตเกียวกับลูซิทีมครับผมได้ไปอีกคนละตัว
ไหนผมเปิดที่ไฟมาได้
ยังไงครับ โอ้ยิบไฟตู้เลยครับตอนนี้
เรดดี้ครับผม เรียบร้อยฮะโอ้โหออกไปเต็มตัวแล้ว เอ็ม ไอ เอส มาแล้วเรียบร้อยมาได้ลอตันโตเก็บไปสองน็อกก่อนแล้วเก็บคิวมาหนึ่งแล้วที่จิมวิ่งมาทันไหมผมไม่ทันแล้วหรือเปล่าบอเซนบอเซนโดนซ้อนแล้วเปคูณสามอนุญาตตัวใกล้ต้องระวังแล้วที่จิมเจ็บอยู่แล้วขอฟรีๆอย่างนี้ขาดเม็ดเดียวแล้วทำได้แล้วจิมขึ้นมาอนุญาตเกือบน็อกแล้วกำลังจะปิดเพอร์มูจะเป็นสี่คิวของ เอ็ม ไอ ที เอส รีบเดินมาแล้วพี่จิมระเบิดสวนไป
โอ้โหลำบากแล้วครับผม นี่อ้าวแต่ว่าล็อกกี้จิมไปได้ฮอนโบย่าครับผมน็อกดาวน์ลงไปฮะ
เฮ้ยลูก
อีกลูกหนึ่งตำแหน่งเดิม
ลูโยเรียบ
อ๋อลอดยาวไปครับผมและเรียบร้อยครับผมเป็นมูเซฮะ
อุ้ย เอาหมูสเต๊ะ
อุ้ยจะไปงัดทางด้านของโทคิโอครับผมแล้วเขาหันหลังด้วยให้ด้วยครับแบบนี้
ถ้างัดได้อีกสามคิวแน่ๆครับ
ใช่ครับแล้วเห็นแล้วโนวิ่งลายตรงๆแบบนี้เรียบร้อยครับผมแต่ซิกแซกไปได้เลยเยอะเหมือนกันบอดบัสชนมูสเตฮอนโบย่าปิดอย่างไวครับผมช็อตนี้ฮะตีคิวไปแล้วครับผมครับแล้วตรงนี้ยังไงโปรแท็กโดนไปเจ็ดสิบครับผม
เห็นแล้ว เรียบร้อยเลยครับ
อุ้ยแล้ว ข้างๆสายมาแล้วแม็กโซนัสเรียบร้อยครับผมฮอนโบย่าครับผมไปโดนแม็กโซนัสจิ้มจากทางด้านข้างแล้วหัวโผล่แบบนี้เรียบร้อยเหลือคนเดียวครับผม
เรียบร้อยเลยฮะ โอ้เรียบร้อย
เอ็ม ไอ ที เอส ครับยังไงครับผมเพื่อนเก่าฮะจาก
เดเทดแบก
เดเทดแบร์ครับผม
เฮ้ยเปิดระเบิดไปก่อนแล้ว
โอ้โหไปก่อนเลยหรือเปล่าครับผมช็อตนี้โอ้ลงแหล่งครับเรียบร้อยแล้วถอยไปเหยียบ
เรียบ
หายครับบุรีรัมย์
เอาฮะ เดเทดกำลังจะไปปิดไกเซอร์ก็ยังจะเอาไปก่อนครับผมโดยเนเอแล้วเนเอโดนไฟมุมนี้ครับผมหัวเตะน็อกดาวน์ลงไปแมนติกายชิดมาตีน้อยระเบิดไฟใส่เนเอเหลือแค่บอดบาร์คนเดียวสุดท้ายไกเซอร์ก็ไม่น่ารอดครับผมการันต
เรียบร้อยครับ โดนล้อมแบบนี้เรียบร้อยครับเก็บไปสอง
ี เพย์ออฟครับใช่ฮะ
แล้ว เก็บไปสามครับผมไกเซอร์ทูน่าจบอันดับที่สี่ โอ้โห
ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเดเทเกมมิ่งฮะเกมสุดท้ายในการปิดเกนเนอร์แฟตสเปมาชิคเก้นโรนวินเนอร์วินเนอร์ชิคเก้นดินเนอร์เดเทเกมมิ่งห้าคิวครับ